อ่า อันนี้ได้แบตมาลูกหนึ่งนะครับอันนี้เป็นของเพื่อนนะครับ ที่ฝากมาฟื้นฟูมาดูอาการให้หน่อยเป็นแบต สาม เค นะครับปีน่าจะปีหกศูนย์นะ ปีหกศูนย์ คร่าวๆเอาในนี้เขียนว่าหนึ่งเจ็ดเริ่มต้นที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดแต่มีมาร์กไว้ตรง ปีหนึ่งเก้า ก็ไม่แน่ใจว่าปีอะไรกันแน่แต่เขียนตรงนี้ไว้ว่าเดือนสาม เดือนสามปีหกศูนย์ นะครับ มันจะเริ่มต้นการผลิตอยู่ที่เดือนสิบเจ็ดนะ นี่ปีสิบปีปีที่สิบเจ็ดก็ปีสามปีก่อน ปีหกศูนย์ ทีนี้ ติ๊กไว้ตรงที่พศสิบเก้าก็คือ ปีปีที่แล้ว เอาละ เรามาวิเคราะห์กันนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดจุกก่อน เปิดจุกวัดค่า วัดค่าก่อนนะครับ ตอนนี้ตีสามแล้วนะครับบางทีว่าเพิ่งทำหมูเสร็จ ก็เลยอยากมาให้ดู อืม สิบ จุดห้าหนึ่งโวลต์นะครับ อันนี้โวลต์ไม่เต็มนะครับ อ่าดูไปเรื่อยๆ ห้าสิบ ซี ซี เอ ที่ สิบจุดสี่ เจ็ด โวลต์ ความต้านทานที่ ห้าสิบหกจุดแปดหนึ่ง นะครับ โอเคมาลอง วัดกดดูก่อน วัดความถ่วงเฉพาะแต่ละช่องเลยนะครับ ไฟขนาดเนี้ย สิบจุดสี่ โวลต์เนี่ย อืม เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมไปเอาไฟฉายเรามาดูความถ่วงเฉพาะช่องแรกก่อน นี่นะครับ ไฟไม่มีนะครับเมื่อกี้เช็คดูไฟไฟไม่มีนะเหลือ สิบจุดสี่ โวลต์เองแต่ เข้ม กดเข้มนะครับ ดูช่องที่สอง นี่ก็กดเข้มเหมือนกัน เริ่มแปลกใจแล้ว ทำไมมันถึงกดเข้มนะครับ ผมจะไปเร็วๆเลยนะ นี่ก็เข้ม นี่ก็เข้ม น่าจะเข้มมันทุกช่องนะครับ ตรงนี้ก็จะพอพอวิเคราะห์ได้แล้ว พอจะวิเคราะห์ได้นะครับว่า แบตอ่อน แต่กรดเข้ม ซึ่งมันขัดกับหลัก ความเป็นจริงนะครับ แสดงว่าไอ้ลูกเนี้ย น้ำกรดมันเกิน ซึ่งก็ สรุปได้ว่ามีการคว่ำแบตแล้วก็เติมกรดมานะครับ อ่าเราเรามาดู มาดูแบตแบตเตอรี่ที่ ที่มันแบบสมบูรณ์แล้วกัน อันนี้ผมเพิ่งชาร์จ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักสองชั่วโมงแล้วนะ ลองดูไฟตัวนี้ก่อนนะครับ ดูไฟก่อน อ่ะ สิบสองจุดเจ็ดหก อ่า ยืนโวลต์ได้ดีครับตัวนี้ ฟื้นฟูเสร็จนานแล้วตัวเนี้ยใช้การได้ดี แบตเตอรี่ปกติก็จะมี อันนี้คือ ซี ซี เอ อยู่ที่เจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบนะครับ อาร์ อยู่ที่แปด ดู ดู ดูที่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ charger ก็คือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเนี่ย อันนี้คือ คือเต็มแล้วนะครับ ไม่เต็มก็ใกล้เคียงนะครับ แล้วมาดูน้ำกรดกัน มาดูความถ่วงจำเพาะกัน ถ้าไฟเต็มนะความถ่วงจำเพาะ มันก็ต้องอยู่ที่ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้คือไฟเต็ม แบตตัวนี้ไฟเต็ม ซึ่งแบตตัวนี้ ซึ่งแบต ที่ได้มาใหม่นี้ ความถ่วงจำเพาะ นี่นะครับ ความถ่วงจำเพาะพอๆกันนะครับ แต่ไม่มีไฟ อ่า ตอนนี้แล้วก็สรุปได้แล้ว ว่าแบบนี้ต้อง ว่าแบตลูกนี้ต้องฟื้นฟูยังไงดี เพราะมันกรดมันเกินใช่ไหมครับ พอกรดมันเกิน ความเข้มมันเยอะ ซี ซี เอ ก็ต่ำ เมื่อกี้ ซี ซี เอ ตัวนี้แค่ห้าสิบเอง นะครับ เราก็จะทำการ เรามาดูสัญชาติก่อน อืมก็สภาพสามสามปีก็ประมาณนี้ครับ ดูจากโวลต์น่าจะมีตันหนึ่งช่องนะครับเพราะว่ามันไม่ถึงสิบสองโวลต์อ่ะ ถ้าจะเริ่มการฟื้นฟูก็คือมันจะมีสองลักษณะนะครับถ้าเกิดได้แบตมาอย่างนี้ แบต เอ่อกรณีที่หนึ่งก็คือถ้าเกิด กรดมันเกินอย่างเงี้ยต้องดูดกรดออกก่อนนะครับแล้วก็เติมน้ำกลั่น เข้าไป กรณีที่สองถ้าเกิด กรดจืดถ้าเกิดโวลต์ต่ำแล้วก็กรดจืดอันนี้ไม่ไม่ต้องไปเติมไม่ไม่ต้องไปดูดกรดออกนะครับให้เติมน้ำกลั่นแล้วก็ชาร์จได้เลยถ้าเกิดน้ำมันแห้งก็คือชาร์จได้เลยนี่สองกรณีแค่นี้ครับ กรณีไหนกรณีไหนยากสุดยากสุดก็คือเป็นกรณีแบบนี้ โวลต์ต่ำแต่ความเข้มสึกสูงเนี่ยครับ ซึ่งเราต้องดูดกรดออกก่อน เพราะว่ากรดตอนนี้มันมีอยู่ในน้ำด้วยแล้วก็ในตัว ในตัวแผ่นธาตุด้วยมันมีอยู่สองที่ตอนนี้ อืม เราต้องดูดกรดออกก่อน เพื่อที่จะให้ซัลเฟต ในแผ่นธาตุได้ได้สลายออกมานะครับ ได้สลายได้ได้สลายออกมาอยู่ในน้ำแทน ถ้าเกิดชาร์จไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดชาร์จเลยเรา ซัลเฟตมันมันจะอยู่ในแผ่นธาตุแล้วมันมันจะสลายออกมาไม่ได้เพราะความเข้มข้นกรดมันเท่ากันนะครับมัน มันสลายออกมาไม่ได้เพราะว่าข้างนอกมันก็เข้มอยู่แล้วมันมีกรดใช่ไหมล่ะ อืมเราต้องดูดกรดออกก่อนนะครับ สมมติว่าผมจะทำการดูดกรดนะครับ เอาสัก จะใช้เวลานิดนึงนะครับเอาสัก สักสามหลอดเนาะ ช่องละสามหลอดแล้วกัน อืมมันได้แค่สองหลอดครึ่งแค่สองหลอดครึ่งครับ เพราะว่ามันมันสั้นนะ มันใช้เวลานิดนึง สองหลอดครึ่งนะครับ เอาเป็นว่าผมดูดให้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 มันได้ยินเสียงปึ๊บเหมือนกันแล้วกัน มันจะได้มีปริมาณเท่ากัน คือเรากะไม่ได้นะครับว่า ตอนที่เขาทำเสาเนี่ยซัลเฟตเขา ออกมากน้อยแค่ไหนการทำเสาแบตเตอรี่ก็คือ การคว่ำแบตนะครับแล้วก็ เอาไป ใส่เติมน้ำร้อน คือหวังว่าจะจะเอาน้ำร้อน ไปสลายซัลเฟตแล้วก็ แต่ทีนี้มันมันเอาออกไม่หมดไง พอพอถึงเวลาที่คว่ำไว้หนึ่งหนึ่งคืนใช่ไหม คว่ำไว้หนึ่งคืน แล้วมาเติมกรด กรดมันก็มีอยู่ในแผ่นธาตุด้วยที่มันยังสลายออกมาไม่หมด นะครับ แล้วก็ ตัวบวกกับกรดตัวใหม่ที่เติมลงไปอีก แรกๆมันก็จะเข้มดีนั่นแหละ ไฟก็จะมีอยู่บ้างนั่นแหละ แต่หลังๆมาทีนี้ ซี ซี เอ ก็ไม่มี ยิ่งกรดเข้ม ซี ซี เอ ก็ต่ำ แบบเนี้ยทำสาวแบบเนี้ยครับมัน แบบไม่ใช่ผู้ชำนาญไงถ้าเกิดชำนาญหน่อยก็ เขาจะล้างแบบกรดได้หลายรอบ จะล้างกรด จะล้างแบบน้ำยาเอาน้ำยาล้างห้องน้ำล้าง ประมาณสามสี่รอบนั่นแหละ แล้วก็คว่ำไว้หนึ่งคืนนะครับ คว่ำให้แห้งเลยนะแล้วก็ค่อยเติมกรดในตอนเช้าแล้วก็ ชาร์จประจุ แล้วก็ใส่รถ บางบางคนเขาไม่ชาร์จประจุนะครับ มันแต่มันก็มีไฟเพราะว่าใน ในน้ำกรดน่ะมันมันมีประจุของมันอยู่แล้ว น้ำกรดมันคือตัวสร้างประจุ พอสตาร์ทติดเท่านั้นแหละ ไดชาร์จในเครื่องยนต์มันก็ทำงาน แต่มันได้ไม่นานหรอกครับเพราะว่า ถ้าเกิดปล่อยไปอย่างนี้นานๆเนี่ย อยู่ในรถอยู่ในรถไดชาร์จมันก็ทำงานใช่ไหม พอมันทำงานซัลเฟตที่เกาะอยู่มันก็หลุดออกมา มันก็หลุดออกมาแล้ว พอหลุดออกมาความเข้มของน้ำมันก็จะสูงขึ้น ซี ซี เอ ก็จะต่ำลงเมื่อ ซี ซี เอ ต่ำนะครับ มันก็ทีนี้ก็สตาร์ทไม่ค่อยติดแล้วรถอ่ะ แล้วก็ทำการดูดออกแบบนี้นะครับ เป็นการทำที่ยากเหมือนกันนะถ้าเป็นเจอเคสที่คว่ำแบตเติมกรดมานะ ถ้าเกิดมันต้องดูดีๆครับเวลาจะไปเลือกแบตอะไรเงี้ย ต้องดูดีๆดูแผ่นธาตุดูว่ากรด เป็นไง เข้มหรือว่าอ่อนดูไฟมีหรือเปล่า ถ้าผมเลือกได้แบบนี้ผมจะไม่ทำนะ มันก็จะยากอยู่ แต่เกิดถ้าเกิดไม่มีอะไรทำก็จะทำเหมือนกันก็จะลองทำให้ มันจะใช้เวลานิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการเติม น้ำ มันไม่ถนัดนะครับมือเดียว มองไม่เห็นด้วย คร่าวๆแล้วกันอ่ะ เพราะยังไงตัวเนี้ยเดี๋ยวต้องต้องมีการปรับกรดแน่นอน อันนี้น้ำน้ำน้ำเปล่านะครับ ไม่ใช่น้ำกรดนะผมเทอย่างนี้ไปเลยนะ เพราะว่าจับโทรศัพท์มือหนึ่งนะครับ ส่องดูกัน จริงๆเขาจะให้ ค่อยๆค่อยๆเอาออกนะครับค่อยๆเติมกรดไปผมคิดว่าอันนี้มันเข้มเกินไง มันก็เลยแบบดูดแบบให้สุดหลอดไปเลย เอาแค่พอเห็นปฏิกิริยานะครับโอเคเนี่ยประมาณนี้กำลังดี เห็นไหมครับ ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับเครื่องนี้ สำหรับไอ้ลูกนี้ มีคนดูหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> พอดูดน้ำกดออก เห็นตรงนี้เห็นไหมครับตาแมวตรงนี้ก็จะเริ่มใสแล้ว เริ่มใส อืม โอเคนี่ก็กดจืดแล้ว พร้อมที่จะ รับ การสลายของซัลเฟตที่อยู่ใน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 ธาตุในแผ่นธาตุนะครับออกมาแล้วนี่ ถ้าเมื่อกี้ชาร์จไปมันก็ สลายออกมาไม่หมด ถ้าไม่โดดกดโดดดูดกรดออกนะครับ โอเค เรามาทำการชาร์จประจุ กันก่อน ไม่ใช้เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง ชาร์จ ธรรมดานะครับ เพราะ อันนี้ผมให้ชื่อว่า Mark Mark One นะครับส่วน Mark Two ที่เป็นตู้เชื่อม มันเสียอยู่ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะชาร์จประจุ อย่าเรียกว่าชาร์จประจุเลย เรียกว่าลองชาร์จดู ผมจะทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ ส่วนตอนเช้าเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึง จะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ก็เปิด ให้เดินละ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ โอเคครับ ผ่านไปประมาณ หกชั่วโมง สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบโมงละ ประมาณ หก ชั่วโมงกว่า เรามาดูกัน วัดค่ากัน ดูก่อน อืม ซี ซี เอ ขึ้นจาก ห้าสิบ นะครับ ขึ้นมาที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ซี ซี เอ สิบสามจุดแปดห้า โวลต์ แล้วก็ความต้านทานไปที่ สิบ ความต้านทานยังสูงอยู่เลยนะครับ สิบจุดเก้าห้า มาดูความถ่วงเฉพาะกัน โอ้โห น้ำดำเลยครับ แบตเก่าแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นปกติของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ ไอ้พวกกึ่งแห้ง พวกไฮบริดเนี่ย อืม จะลองชาร์จต่อไปเรื่อยๆนะครับ มันอาจจะได้แค่นี้ก็ได้นะครับ บางทีซัลเฟตมันสลายไม่ออกแล้ว เพราะว่าเครื่องชาร์จยิงกระแสได้แค่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ยังไม่เข้มนะครับ มันยังอ่อนอยู่เลย อาจจะเมื่อคืนดูด กรดออกเยอะก็เป็นได้ หรือว่าซัลเฟตยังไม่สลายออกมาก็เป็นได้เช่นกัน นี่ครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมัน ได้ที่ก็จะลงมาน้ำระดับน้ำจะลงมาตรงสีเหลืองเนี่ยครับ แต่นี่มันยังไม่ได้ ต้องชาร์จต่อ อาจจะเป็นที่เครื่องด้วยก็ได้ครับ เครื่องมันยิงกระแสได้ได้น้อย ชาร์จต่อ มาดูกันว่าจะ อีก สามสี่ ชั่วโมงมาดูกันว่า มันจะไปได้ต่อไหมกับกับเครื่องนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องคงต้องรอ ไอตัวตัวตู้เชื่อม นะครับ ว่าจะไปได้ไหม ถ้าตัวนี้ไม่ได้ก็ต้องรอตู้เชื่อม เป็น Mark ทู ที่เอาไปซ่อมอยู่ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันรอบหน้า ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนี่ชาร์จเพิ่มมาอีกสองชั่วโมงนะครับ แล้วก็ หยุด ยาวเลย มาวัดค่ากันดู ขณะแบตเล่นตัว มันจะได้เท่าไหร่ ขณะแบตเย็นตัวจะได้เท่าไหร่ อันนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับ อาจจะมีคลิปที่สี่ที่ห้า สองร้อยเจ็ดสิบ มีเงินโวลต์ได้ครับ สิบสองจุดหกครับ ความต้านทาน สิบเอ็ด ความต้านทานยังสูงอยู่นะครับ อันนี้ คงต้องฟื้นฟูต่อ ผมต้องพักตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอเครื่องที่ซ่อม มา เพราะว่าลำพังเครื่องตัวเนี้ย มันเอาไม่อยู่ครับ ปล่อยกระแสได้น้อยนะครับ ขอหยุด แบตติ้ดเอก ไว้ชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องซ่อมเสร็จมาเดี๋ยว จะมาทำต่อ ได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยว จะอัปเดตอีกทีนะครับ อันนี้มัน ซี ซี เอ อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบแล้วขาดไปแค่ประมาณ ห้าสิบ ซี ซี เอ เองก็จะก็จะสตาร์ทรถ ใช้สตาร์ทรถอันนี้ได้แล้วรถรถกระบะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวอัปเดตให้ให้อีกรอบนึงนะครับ โอเคช่วงสุดท้ายของ ติ้ดเอกแล้วนะครับ ติ้ดเอกแบตติ้ดเอกอันนี้ชาร์จ ชาร์จด้วยเครื่อง ที่เพิ่งไปซ่อมมานะครับ ชาร์จที่เครื่องนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณคืนหนึ่ง ก็มาวัดดู ได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็จะสรุปเลยแล้วกันคลิปนี้ ใช้เวลาประมาณชาร์จประมาณสี่ชั่วโมงครับเพิ่มจาก คลิปที่แล้ว อืมได้เท่าเดิมเลยนะครับ โวลต์ยืนได้ที่ สิบสองจุดเจ็ดหก นะครับแล้วก็ ซี ซี เอ สองเจ็ดศูนย์ ความต้านทาน สิบเอ็ด ก็สรุปก็คือ <laughs> สตาร์ทรถกระบะไม่ได้นะครับแล้วก็ ก็อาจจะสตาร์ทได้ทีเดียวเท่านั้นแหละแล้วก็ สตาร์ทไม่ได้เลยเพราะว่าโวลต์มันโอเคอะ รถเก๋งสตาร์ทได้อยู่แล้วรถมอเตอร์ไซค์สตาร์ทได้ สรุปก็คือตัวนี้ใช้กับ แสงสว่างแล้วก็เป็น โซลาร์เซลล์ได้นะครับ ถึงจะชาร์จเพิ่มไปอีกกี่ชั่วโมงก็มันมันก็ได้แค่นี้ครับเพราะว่า ใช่ว่าไอ้แบตทุกลูกมันจะได้ทุกลูก โอเคนะครับ จบเพียงเท่านี้